โหยตัวนี้คุ้นๆ ขาวเบาะแดงเลยเหรอพี่เตย
เรียกว่าอะไรอะยอดนิยมที่ทุกคนคุ้นเคยกันนั่นแหละฟรีดาวน์น้องเมย์แรกนะคะ แล้วก็ทำสัญญาฟรีถึงที่บ้านเลย
โอ้
ผ่อนเบาๆอยู่แค่หลักพันปลายๆต่อเดือนเท่านั้นเอง
พันปลายๆด้วยไม่ถึง 2,000 เนาะ
ใช่แล้ว
และที่เรียงอยู่ตรงนี้คือ
มีเจ้าของแล้ว
เรียบร้อยนะคะมีอะไรใหม่บ้างสำหรับ Gen 4 พี่เตย
เคยได้มาเป็นตัวเบ้ากุญแจแบบใหม่ นี่มาพร้อมกับก้านตัวนี้นะคะมีมอเตอร์ยังได้เป็น 2,000 วัตต์แรงๆเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยได้เป็นแบตเตอรี่กราฟีนน้องเมย์
เฮ้ย ได้กราฟีนแล้ว ไม่ต้องอัปเกรด
สูงสุดถึง 100 กิโลเมตรเลยเป็นกล่อง v o t a l EM85 จูนแรงได้ง่ายขึ้น
เสถียรขึ้นว่างั้น
ถูกต้องค่ะ ตัวนี้เขาทางแบรนด์เนี่ยให้มาด้วยเลยนะคะ เป็นหมวกกันน็อกเต็มใบแบบนี้
อุ้ยสวยมาก
นี่เฮ้ยมีกุญแจน่ารักด้วยอะ
นี่นะคะ แถมกุญแจให้ด้วยนะคะ อันนี้คือของเดิมๆจากโรงงานเลยนะ
พร้อมหล่อพร้อมซิ่งเลยนะคะทั้งตัวชุดแต่งล้อแม็กอัลลอยนะคะ
นี่
ปั๊มเบรกหน้าหลังยังไม่หมดมีก้านเบรก CNC นี่ใครอยากได้สนใจรีบทักมาเลยนะคะ เพราะว่าของมีจำนวนจำกัด
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ